วันนี้จะมานำเสนอตัวสครับน้ำผึ้งทองคำ ตัวนี้เป็นเม็ดสครับที่ ผลิตจากเศษของผงทองคำจริงๆเลย นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ในสารสกัดตัวนี้มีทั้งน้ำผึ้ง มีอะบูติน แล้วก็มีขมิ้น มีไพล มีความละเอียดแล้วก็เนื้อครีมเข้มข้นมากๆ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตขัดให้ดูนะครับว่ามันจะขาวและนุ่มแค่ไหน ก่อนอื่นเราก็ น้ำนิดนึง แล้วตัวนี้ขัดมันจะแตกตัวเป็นน้ำนม สามารถลบรอยดำรอยแผลเป็นต่างๆ ยิ่งขัดทุกวันเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีแผลเป็นอยู่ อันนี้มันจางไปต้องเยอะ จางไปมากๆเลย เพราะว่าขัดทุกวัน ตัวเม็ดสครับตัวนี้ ไม่บาดผิว แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลย ปกติเม็ดสครับโดยตามท้องตลาดจะเป็นน้ำตาล หรือไม่ก็เกลือ แต่ตัวนี้ เป็นเม็ดสครับที่เป็นเศษของ
เกล็ดอัญมณี
เกล็ดอัญมณี แล้วก็ตัวนี้มีส่วนผสมของทองคำ 24K ด้วย
ขัดนี่ไม่เจ็บผิวเลยใช่ไหมคะพี่นัท
ไม่เจ็บแล้วก็ไม่บาดแล้วก็ทำให้นุ่ม อันนี้
โอ้พี่นัทเมื่อกี้มันเป็นครีมนี่ตอนนี้มันกลายเป็นขาวๆคือเรียกว่าน้ำนมนี่ค่ะ
จะ ใช่ มันเป็นน้ำนม เพราะว่าตัวนี้มีผสมน้ำนมของนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน ก็ จากน้ำนมจากฮอกไกโดเลย
โอ้เลิศ ขาวชนะเลิศแน่คราวนี้
ยิ่งขัดทุกวันรอยแตก รอยดำแตกลายต่างๆ ก็จะ ค่อยๆจาง แล้วก็เป็นการผลัดเซลล์ที่เสียออกไปด้วย
ใช่สาวๆคนไหนที่ชอบใส่กางเกงขาสั้นแล้วแบบโหแดดเมืองไทยก็ใช้แรงเหลือเกินใช้ตัวนี้รับรองสีผิวสม่ำเสมอไม่เป็นแบบผิวคาปูชิโน่แน่นอนค่ะ
อันนี้เราขัดแค่ไม่ถึง 10 นาทีนะ เดี๋ยวเราจะมาลองล้างออก เนี่ยเนื้อเข้มข้นมากๆ เขย่าแล้วก็ยังไม่หล่นเลย
ในชีวิตจริงก็คือถ้าซื้อไปแล้วให้ขัดประมาณสัก20หรือ10นาทีนะคะเป็นขั้นต่ำจะยิ่งขาวกว่านี้นี่คือสาธิตก็ ยังแบบว่า
ขนาดยังไม่ได้ล้างน้ำนะเนี่ย ยังดูว่ามันมีความใสขึ้นเลย เทียบแตกต่าง
ใช่แตกต่างมากเลย
ว่ามันมีความใสขึ้น เดี๋ยวเรามาล้างน้ำออกดู
โห หยกทึ่งมากเลยมันกลายเป็นน้ำนมจากเนื้อครีมโหพี่นัท
อันนี้ขนาดไม่ได้ถูนะ
ตกใจอ่ะขาวมากเลยอ่ะโอ้ยตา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 ยจะได้มีแฟนก็ขาวเนี่ยเนาะขาวเป็นสาวเกาหลี ขาวชัดเจนมาก
อยู่ว่างๆเราก็สามารถทำดีท็อกผิวสปาผิวไม่ต้องไปเข้าคอร์สแพงๆ แค่อันนี้กระปุกเดียวเราถ้าใครสนใจก็มี tester จำหน่ายสามารถ ลองซื้อไปทดลองก่อนได้ แล้วถ้าใช้ดีเห็นผลอะไรยังไงก็มาปรึกษาทำแบรนด์เป็นของตัวเองได้
โอ้ยขอบคุณที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้โอ้ยตายตาย
ขั้นต่ำแค่100ชิ้นเท่านั้น
อื
ราคาเบาๆ
ม
ราคานักศึกษามากๆ เห็นไหมว่ามันมีความขาวใส มากกว่าข้างที่ไม่ได้ขัด อันนี้แค่ 5 นาทีเองไม่ถึง 10 นาทีด้วย
ใช
โดยปก่ติแล้วเราก็ถ้ามีเวลาอย่างผู้หญิงบางคนมีเวลาชอบอยู่ในห้องน้ำนานๆ ก็ขัดไปเลย 20 นาที 30 นาที
ค่ะส่วนร้านสปาหรือร้านนวดไหนที่ไหนที่จะสนใจสร้างแบรนด์ก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ
สามารถร้านสปาที่ทำคอร์สต่างๆ ก็สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปทำคอร์ส ให้กับลูกค้าได้เลย
ว้าวโอเคขอฝากไว้นะคะ
นุ่มมากใสมาก ฝากเดอะลิตาบิวตี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆค่ะ